สวัสดีค่ะ ชวนเพื่อนแชร์วันนี้จะมาแนะนำการทำ หมูสามชั้นคั่วพริกเกลือนะคะ ซึ่งเป็นเมนูที่แบบทำกินง่ายๆนะคะ เรามาดูวัตถุดิบและก็ส่วนผสมกันได้เลยค่ะ ก็จะมีหมูสามชั้นนะคะ ตัวนี้จะเอาหนังออกนะคะ เพราะว่า มันจะได้ไม่เหนียว หั่นประมาณเซนครึ่งนะคะ พริกจินดาสีเขียว สีแดง หอมซอย น้ำมันพืช รากผักชี กระเทียมสับ พริกขี้หนูสวน เครื่องปรุงก็มีผงปรุงรส น้ำตาลทราย แล้วก็เกลือป่นนะเรามาดูวิธีการทำกันได้เลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ จริงๆถ้าเป็นกระทะเทฟลอนอะเราไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้ใส่เผื่อไว้ แล้วเราก็นำหมูลงไปเลย เราก็คั่วไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าหมูเราจะได้ที่นะคะ อีกนิดนึงนะคะ อ่า ให้สีสวยๆ ประมาณนี้ก็พอนะคะ เดี๋ยวเราไปรินน้ำมันออกนิดหน่อยนะคะ เพราะน้ำมันมันเยอะ โอเค เรารินน้ำมันออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา เจียวกระเทียมนะคะ เจียวกระเทียมนะคะ รากผักชี ผัดรวมกันเลยนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือ ผงปรุงรส ผงปรุงรส ใส่น้ำตาลนิดนึง น้ำตาลนิดนึง นิดเดียวนะ สูตรทำกินปรุงรสตามชอบได้เลยนะคะ เราก็เติมพริกตามชอบเลยนะคะ พริกขี้หนู ชิมรสเสร็จแล้วก็สามารถที่จะ โรยหอมนะคะ อ่าโรยต้นหอมแล้วเราก็ปิดไฟได้เลย แค่นี้ก็ อร่อยแล้วนะคะ อืม โอเค หมูสามชั้นคั่วพริกเกลือเราสุกแล้วนะคะ ปิดไฟได้เลยนะคะ
ขอบคุณที่กดแชร์กดติดตาม แล้วจะนำสูตรเด็ดเคล็ดลับมาฝากกันอีก เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ